นี่ครับ วันนี้พามาดู รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ DC 105แต่งซิ่งนะครับ ซิ่งอันนี้เป็นข้าวกข15นะครับข้าวกข15ข้าวเบานะครับ ข้าวเบาตอนนี้ ข้าวก็ สวย นิดนึงนะครับมีล้มด้วย วันนี้มาดันนะครับดัน ข้าวเบานะครับ สำหรับคันนี้แต่ง เกียวดันนะครับเกียวดันลูกใหม่นะครับเป็นลูกเลดนะครับ เกียวดันลูกเลด คอสปริงนะครับคอสปริง โซ่ลำเลียง ใหม่นะครับเป็นสเตอร์เต็มร่องนะครับ ไปดันครับยางมาท่านละ อันนี้ข้าวก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ดีสวยบ้างไม่สวยบ้าง เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าครับเดี๋ยวพาไปดูเกียวดันนะ นี่ครับทีมงานครูรถ คูโบต้าซิ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเดินไม่ทันครับ เดี๋ยวพาไปดูเกียวดันนะครับเกียวดัน เราสปริงสู้เบา โอ้เดินไม่ทันครับเดินไม่ทัน ครับ เกียวดันลูกเลดนะครับเกียวดันลูกใหม่ DC 105X นะครับคันนี้ซื้อมามือสองนะครับ515ชั่วโมงนะครับ ซื้อมาแต่งนะครับซื้อมาแต่งใหม่นะครับ สายพานเป็นสายพานคู่นะครับสายพานคอคู่ สายพานคู่ ตะแกรงซิ่งนะครับตะแกรงซิ่งตะแกรงร่อนข้าวสะอาด ครับ เดี๋ยวให้ดูข้าวนะครับ นี่ข้าว ล้มนะครับข้าวล้ม ค่อนข้างหนานะครับตรงนี้ ข้าวล้มข้าวยังไม่แห้งมากนะครับยังเขียวอยู่เขียวนิดหน่อย เจ้าของนาบอกดันเลยนะครับดันเลย นี่ฝน เริ่มล้มนะครับเริ่มล้มพายุ เข้าเมื่อกี้นะครับข้าวเริ่มล้มนะครับตอนนี้ดัน พื้นที่ ตรงนี้1ไร่นะครับ1ไร่เดี๋ยวมาดูใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่ ไปดันมาเรารอดูเกียวดันนะครับ แต่งเต็มครบชุดนะครับ ทั้งหมด ทุกรายการอยู่ที่ 40,000 ต้นๆนะครับ 40,000 ต้นๆ นะครับ 40,000 ต้นๆ เดี๋ยวจะให้ไปชม ตอนเดินข้าวนะครับเดี๋ยวไปชมตอนเดินข้าวตอนเทข้าวข้าวจะสะอาดไหมนะครับ อ๋อ ครับ ก็บ่ <laughs> ออกได้ออกได้แขวหักได้ <laughs> ดันมาแล้วครับเดี๋ยวชมนะครับ ตอนนี้ถ้า ตรงไหนที่ข้าวล้มหนามากก็จะไม่กินเต็มปากนะครับ มาดูนะครับ ข้าวล้มหนาพอสมควร เดี๋ยวดันลูกเลดนะครับลูกใหม่ราคา 13,000 นะครับ เฉพาะเกียร์ดัน 13,000 สเตอร์ชุดขับหัวเกี่ยวตัวหน้าเปลี่ยนเป็น20 ฟันนะครับเปลี่ยนเป็น20 ฟัน ชุดหัวเกี่ยวตัวหน้าจะ สับเร็วขึ้นนะครับทำงานเร็วขึ้นเพราะเปลี่ยนสเตอร์เป็น20 ฟันนะครับ ที่มากับรถจะเป็น24นะครับ24ตอนนี้แต่งตู้ เบายังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับตู้เบายังไม่เข้าที่เท่าไหร่ตอนนี้ตู้เบาตัดฟัน ถอดวงเดือน3 ใบนะครับยังไม่ได้ยกฝาตู้นะครับ นี่ข้าวยังพอดันได้นะครับเลยยังไม่ได้ยกฝาตู้นะครับ ปกติ หลายท่านจะยกฝาตู้ขึ้นนะครับ2 นิ้วนะครับ แต่คันนี้ยังไม่ได้ยกฝาตู้นะครับยังพอดันได้อยู่ครับยังไม่แก่มากเมื่อเช้าไปข้าวเปียกมาครับ ตัวการนะครับ ปูตายแดด ตัวนี้เป็นตอนะครับ ตอไม้ เจ้าของนานะครับ ส่วนมากถ้าไม่บอกคนขับรถจะไม่รู้นะครับต้องเอาออกแบบนี้นะครับ มีโอกาสฟันร่วงนะครับ มีโอกาสฟันร่วงถ้าไม่บอกนะครับ ดูกันยาวๆครับคลิปนี้เดี๋ยวเอาให้เสร็จแปลงนี้ครับ1 ไร่มาดูว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ถ้าล้มนะครับวันนี้ดันล้ม ตรงนี้จะเป็นสายพานคู่นะครับที่พอดีทำฝาปิดไว้นะครับไปเห็นนะครับ เดี๋ยวจะพาดูการทำงานของคอสปริงนะครับ เอาละครับเดี๋ยวพามาดูการทำงานของคอสปริงนะครับคอสปริงเวลาที่เจอข้าว ล้มข้าวหนานะครับคอสปริงจะเด้งขึ้นนะครับจะเด้งขึ้น เดี๋ยวพาดูใกล้ๆครับ ฮะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นคอสปริงนะครับ คอสปริงจะอยู่ตรงนั้นนะครับจะเป็นสปริงสีแดงๆนะครับ เวลาที่เจอข้าวล้มนะครับข้าวล้มสปริงก็จะเด้งขึ้นนะครับโอ้ไม่ค่อยชัด ต่อไม้นะครับ ฝั่งนี้มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวต้องไปดูฝั่งนี้ DC 105นะครับ ปกติถ้าไม่ถอดวงเดือนนะครับฟางตัวนี้มันจะเละเละนะครับ จะเละกว่านี้นะครับอันนี้ถอดวงเดือน3ใบนะครับแล้วก็ตัดนิ้วไป ฟางก็ไม่ค่อยเละเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าข้าวจะออกไม่หมดนะครับไม่มีเหลือนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ศรีสะเกษ นะครับศรีสะเกษข้าวส่วนมากล้มแล้วนะครับล้มหมดแล้วนะครับ พายุ โซลาเบนะครับเมื่อกี้นะครับล้ม ส่วนตรงไหนข้าวที่ไม่สวยแบบนี้ก็จะไม่ค่อยล้มเท่าไหร่ครับข้าวก็ไม่ค่อยล้ม ตรงนี้มีน้ำนิดนึงนะครับ ปกติแห้งไปแล้วนะปกติแห้งไปแล้วพายุเข้ามาเมื่อกี้นะ ดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆ1 ไร่นะครับดูว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงงัวหรือบ่ครับคุณ
บ่ ว่าก็อันนี้ว่าแค่เราไม่ได้ ว่าตอนนั้นสินะตรงนี้ก็
โอ้ ตอนนี้ครับฟางสวยมากเลยนะครับชาวบ้านมาเอาไปให้วัวนะครับ ชาวบ้านเอาไปให้วัวนะครับฟางข้าวสวยอยู่ ตอนนี้ดันครับ โอ้ บรรยากาศ ก็ไม่ระวังมีสิทธิ์ฟันหลุดนะครับมีสิทธิ์ฟันหลุดได้ตรงนี้นะครับ DC 105ครับ DC 105X แต่งเต็มนะครับ เกียวดันคอสปริงตู้เบานะครับโซ่ลำเลียงใหม่นะครับเป็นโซ่ใหญ่นะครับสเตอร์เต็มร่อง สเตอร์เต็มร่องตะแกรงซิ่งนะครับตะแกรงร่อนข้าวสะอาดนะครับจะเป็นตะแกรงกลมนะครับ บน6 หุน ล่าง4 หุนครึ่งนะครับล่าง4 หุนครึ่ง เดี๋ยวพามาดูเกียวคอสปริงฝั่งนี้ครับ สายพานคอคู่ด้วยนะครับ คอสปริงใกล้ๆนะครับคอสปริงครับ เวลาข้าวติดใส่คอสปริงจะเด้งนะ นี่ยังไม่หนัก ข้าวติดหนักๆจะเป็นเด้งนะครับเด้งแล้วนะครับ ถ้าข้าวล้มข้าวหนานะครับสปริงมันจะเด้งขึ้นนะครับ นี่ ไปแล้วกระปูหน่อย อันนี้สเตอร์ชุดขับหัวเกี่ยวเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น20ฟันนะครับสเตอร์อยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้น เปลี่ยนเป็น20ฟันนะครับเดี๋ยวดูคอสปริงอีกครั้งนะครับ ถ้าติดหนักๆคอสปริงจะเด้งนะครับคอสปริงจะเด้งขึ้น ดูนะครับ สปริงก็จะเด้งขึ้นเพราะติดหนักนะครับ โอ้คุณ ไปแล้ว โอ้เฟื่องงามเนาะ เฟื่องงาม ได้เก็บแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ15นาทีนะครับ15นาที1ไร่ เวลาเดินรถเข้ามานานกว่านะครับเวลาเกี่ยวจริงๆไม่นานนะครับ ใช้เวลา15นาที ประมาณ15นาทีเดี๋ยวรอดูตอนเดินข้าวครับ เดี๋ยวมาดูข้าวนะครับมาดูข้าวว่าแต่งตะแกรงซิ่งตะแกรงข้าวสะอาดแล้วข้าวออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจบแล้วนะครับจบแล้ว จบงานแล้ว ใช้เวลาประมาณ15นาทีนะครับ15นาทีโดยประมาณครับ15นาทีโดยประมาณครับ พื้นที่1ไร่นะครับ1ไร่เศษ1ไร่เกือบ1งาน ไร่กับ1งาน นี่น้ำนะครับ น้ำนี่เพิ่งมาใหม่นะครับพายุโคลาเบมาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวให้ดูฟางนะครับ อันนี้คือแต่งตู้นะครับถ้าแต่งตู้ฟางจะไม่เละมากนะครับจะเป็นเส้นแบบนี้อยู่ถ้าไม่แต่งฟางจะ เละนะครับกระจุยกระจายนะครับ ไปเด้อถอยถอย ลูกสมุนครับ ลูกสมุน
เฮ้ยมาหน่อย
มาหน่อย
เป็นมาหน่อย
ภาพอาจจะสั่นเล็กน้อยนะครับไม่มีไม้กันสั่นนะครับไม่มีที่กันสั่นนะครับมือเปล่า ดูอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับใช้โทรศัพท์มือถือ ยังเนาะคือมีไม้หน่อยเฮาเนาะไปเดี๋ยว ยังอุบล2บ่เนี่ย อุบล2นะครับข้าวอุบล2นะครับ น่าจะ อาทิตย์หน้าเกี่ยวนะครับพอดี วันนี้เกี่ยวถอยเด้อถอยเด้อออกมาเด้อ ซื้อมามือสองนะครับรถคันนี้ซื้อมามือสอง ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่515ชั่วโมงนะครับ ราคา730,000นะครับ730,000มาแต่งเพิ่มนะครับ แต่งเพิ่มซื้อเทรลเลอร์ใหม่นะครับซื้อเทรลเลอร์ใหม่อยู่ที่800,000นะครับ800,000ต้นๆนะครับ มาดูว่าปีนี้จะคุ้มค่าไหมนะครับเจอข้าวล้มปีนี้นะครับ เดิมๆน่าจะอยู่ยากครับปีนี้ครับ แต่งทุกรายการนะครับแต่งทุกรายการอยู่ที่40,000ต้นๆนะครับทุกรายการ ที่พูดมานะครับเกลียวดันคอสปริงตู้เบาโซ่ลำเลียงใหม่สเตอร์เต็มร่อง ตะแกรงร่อนข้าวสะอาดนะครับ สายพานคอคู่นะครับ ชุดขับ หัว ชุดขับหัวเกี่ยวนะครับ เป็นฟันสเตอร์20 ฟันนะครับเดี๋ยวไปดูตอนเทข้าวนะครับ เฟืองงามอยู่ดิ งามอยู่งามอยู่ อันนี้ หกล้อก็เพิ่ง มาใหม่หมาดๆนะครับเพิ่งมาอาทิตย์ที่แล้วนะครับอันนี้สั่งต่อจากอู่อินตันนะครับ อู่อินตันจากอำเภอชุมพลบุรีนะครับสุรินทร์นะครับ หกล้อนะครับสมอนะครับ สมอคัดซีนอกนะครับ เครื่อง JO8E นะครับ JO8E นะครับ175อีซูสมอนะครับ เนี่ย ราคาเท่ากันกับรถเกี่ยวนะครับอันนี้ถูกกว่ารถเกี่ยวอยู่10,000นะครับ รถเกี่ยว730,000ตัวนี้720,000นะครับเพิ่งมาอาทิตย์ที่แล้วนะครับ สนใจก็สั่งต่อได้นะครับที่อูอินตันนะครับอูอินตันอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ชุมพลบุรี ไปหันเข้าวะ สนใจสั่งได้นะครับอู่อินตันชุมพลบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0811708310 ครับอู่อินตัน6 ล้อนะครับ อันนี้ราคา 720,000นะครับ 720,000รถเกี่ยว 730,000นะครับ เดี๋ยวพามาดูข้าวนะครับพามาดูข้าว
ว่าจะไปกันตันแล้ว
ลืมบัทันสื่อยังไงกันสั้น เดี๋ยวดูข้าวนะครับดูข้าว นี่ครับตะแกรงซิ่งนะครับตะแกรงซิ่งตะแกรงร่อนข้าวสะอาดนะครับ ตะแกรงซิ่งดูข้าวนะครับดูข้าว นี่นะครับ โอ้แสงบอกแบบนี้ ตะแกรงซิ่งจะเป็นข้าว ตะแกรงกลมนะครับตะแกรงกลมบน6 หุนนะครับ บน6 หุนล่าง4 หุนครึ่งนะครับล่าง4 หุนครึ่ง อันนี้ข้าวปลูก ข้าวปลูก เดี๋ยวนะครับให้ดูข้าว มีบ้างเล็กน้อยนะครับถ้าเป็นข้าวล้มจะมี มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับถ้าเป็นข้าวล้มจะมีตอบ้างนะครับเนี่ย เวลาที่เราตัดกลับนะครับมันจะไปตัดตอเดิมนะครับมันจะมีตอข้าวปนมาบ้างถ้าเป็นข้าวล้มนะครับ ถ้าข้าวยืนจะไม่มีเลยนะครับ ข้าวยืนจะไม่มีปนมาเลยนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับช่องครูรถ คูโบต้าซิ่งนะครับ ตอนนี้มี6 ล้อซิ่งมาด้วย1คันนะครับ ของเสียเล่นะครับ เดี๋ยวจบลงแค่นี้ครับเดี๋ยวไปงานต่อกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับช่องครูรถ คูโบต้าซิ่งนะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับช่องเพิ่งเปิดใหม่ สำหรับท่านใดที่สนใจ แต่งรถนะครับแต่งรถเกี่ยวซิ่งคูโบต้าซิ่ง
อย่าลงมาครับว่าผมดำวิทย์พอดีเด้อ